สวัสดีครับอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิอีกหนึ่งวันนะหลังจากคลิปเมื่อวานลงไปแล้วที่ลงกากมันไว้นะครับ วันนี้เราจะมาทำการหมักกากมันกัน <laughs> มาดูกันว่าทางฟาร์มนะครับใช้อะไรในการหมักบ้างนะ ก็ มีแค่ สามสี่ อย่าง พอนะครับ ในนี้ก็จะมี อี เอ็ม ขยายหนึ่งนะครับ อี เอ็ม ขยายก็คือ ซื้อ อี เอ็ม ตามร้านค้านี่แหละนะครับมาขยายกับกากน้ำตาลไว้ ใส่แกลลอนลิตรอ่าแกลลอนละยี่สิบห้าลิตรไว้นะครับแล้วในนี้ก็จะมี กากน้ำตาลนะที่ผมใส่ไว้ข้างล่าง นะครับ ก็จะมีกากน้ำตาลมูลาดแท้นะเหนียวเหนียวข้นๆนะ อันนี้ผมก็จะเอามาผสมกับ อี เอ็ม นะเนี่ยนะครับ ผสมกับ อี เอ็ม ไว้ สิ่งต่อไปก็คือ ที่เราต้องมีก็คือ ถังสองร้อยลิตรครับ นี่นะ ก็จะมีถังสองร้อยลิตรนะ อันนี้กากมันสองตันสองผมใช้ อี เอ็ม ขยายประมาณ หนึ่งลิตรครึ่งนะครับถ้าเป็น อี เอ็ม ที่ซื้อมาใหม่ๆไม่ได้ขยายเขาลิตรเดียวก็พอนะครับ แต่จะใช้มากใช้น้อยสำหรับ อี เอ็ม ดูที่สภาพอากาศนะครับว่าแดดแจ่มแจ้งดีหรือเปล่านะครับแดดร้อนดีหรือเปล่าถ้ามันร้อนดีนะ เราก็ลดปริมาณ อี เอ็ม ลงได้นะ ถ้ามีอากาศค่อนข้างเย็นก็เพิ่มปริมาณ อี เอ็ม ขึ้นนะ ถ้าความร้อนมันดีจุลินทรีย์ ขยายมันทำงานได้ไวนะครับเรื่องของ อี เอ็ม นะที่ใช้หลายคนถามว่าใช้มากใช้น้อยใช้สองลิตรสามลิตรหรือใช้ลิตรเดียวนะ ดูที่สภาพอากาศนะครับถ้าอากาศร้อนใช้น้อยได้ ถ้าสภาพอากาศออกค่อนข้างเย็นก็เพิ่มปริมาณขึ้นมาสักหน่อยนะไม่มีสูตรตายตัว ถังสองร้อยลิตรไว้ทำอะไรนะครับถังสองร้อยลิตรไว้ใส่น้ำ สองร้อยลิตรนะครับแล้วก็เอา อี เอ็ม กับกากน้ำตาลเทลงไปผสมในนี้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับแล้วก็ ทิ้งไว้ตากแดดแบบนี้เลยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะมาลดตรงนี้ รอบนี้นะครับ เราจะมีส่วนหนึ่งส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยคือปูนขาว นะครับปูนขาว ปูนขาว จะใช้เป็นปูนขาวก่อสร้างตามร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้หรือเป็นปูนขาวที่เขาใช้เพาะเห็ดก็ได้นะครับ โดยปูนขาวเนี่ย จะช่วยเรื่องในกระบวนการหมักทำให้มันไวขึ้นนะครับทำให้ค่า พี เอช มันปรับตัวได้ไวขึ้น อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ ระหว่างโดโลไมต์กับปูนขาว ระหว่างโดโลไมต์กับปูนขาวเนี่ยตัวไหนมันปรับค่าดินได้ก่อนได้ได้ดีมากกว่ากันหรือปรับค่าวัสดุเพาะได้ดีกว่ากันนะครับทั้งสองตัวมีคุณสมบัติในการปรับค่าวัสดุเพาะ ให้ เป็นกลางนะครับ แต่มันต่างกันตรงไหนล่ะ โดโลไมต์กับปูนขาว ปูนขาวเนี่ยจะช่วยปรับค่าได้ไวนะครับ เพราะว่าปูนขาวมีค่า ซี ซี อี นะครับ ค่าความเป็นปรับเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยค่อนข้างได้ไวนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซี ซี อี แล้วแต่แหล่งปูนนะครับ ไม่ใช่ว่าปูนขาวทุกแหล่งที่เขาขุดมามันจะมีค่าที่เหมือนกันหมดไม่ใช่นะครับ มันอยู่กับคุณภาพของแหล่งหินที่เขาขุดด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นค่าที่ไม่ได้เสถียร แต่มันก็อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซี ซี อี นะครับ มาดูที่โดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์มีค่า ซี ซี อี อยู่ระหว่าง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ครับ อ่ะ ตัวเลขสองส่วนนี้มันบอกอะไรนะครับ ตัวเลขสอง สองส่วนนี้มันบอก ก็คือว่าค่า ซี ซี อี สูง อ่า แสดงว่ามันแรงนะครับ อ่า มันแรงยังไง ก็เอาง่ายๆ คือมันใช้ระยะเวลาสั้นกว่าในการหมักนะครับ ทีนี้ อ่า ถ้าเป็นโดโลไมต์มันก็จะใช้ระยะเวลาไกลกว่าเดิม นานกว่าเดิมในการหมัก อ่ะ แล้วทีนี้ทำไมผมไม่เลือกใช้โดโลไมต์ล่ะ อ่ะ เราก็ต้องมาดูว่าเรากำลังทำอะไร อ่ะ ถ้าเราทำไร่ทำนานะครับ ทำไร่ไถนาเนี่ย ปลูกพริกปลูกอะไรของในสวนเนี่ย ใช้โดโลไมต์หว่านแทนปูนขาวใช้ได้นะครับ เพราะว่าโดโลไมต์จะกินระยะเวลาในการปรับสภาพดินมันจะปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปรับเบาๆนะครับ อ่ะ เนาะ ค่อยๆทำไปเบาๆ ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ ช้าๆ นะ กินระยะเวลานานนะ แบบนั้นพืชเป็นปีหรืออะไรเนี่ย ปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยนะครับ หรือปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างนาเกลือดินเกลือเงี้ยหว่านได้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ แต่พอมาเป็นเห็ดฟางนะครับ พอเป็นเห็ดฟางเนี่ย มันใช้ระยะเวลาเพาะอยู่แค่ประมาณหนึ่งเดือนต่อรอบ เราหมักกากมันแค่กี่วัน ไม่เกินสิบห้าวันนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปใช้โดโลไมต์ <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะครับ โดโลไมต์จะปรับสภาพดินได้ดีเมื่อ อ่า มีอายุวันขึ้นตั้งแต่ สามสิบ วันขึ้นไปนะครับ ยี่สิบห้า วัน สามสิบ วัน ปูนขาวนะครับ ค่า ซี ซี อี แรงกว่า สามารถปรับกรดปรับด่างได้ไวกว่าตั้งแต่ ห้า วันจนถึง สิบห้า วันนะครับ อ่ะ ก็แสดงว่าในกระบวนการของการหมักเนี่ยนะครับ ปูนขาวจึงเหมาะนะครับ จึงเหมาะมากกว่าการใช้โดโลไมต์ในการหมักวัสดุเพาะนะ เพราะว่าอายุของเกษตรที่เราทำคือเห็ดฟางครับ อายุจนเก็บเห็ดเสร็จตั้งแต่หมักขึ้นไปนะครับ อบโรงเรือนหว่านเชื้อเก็บดอก ไม่เกิน ไม่เกินเต็มที่อ่ะผมให้ไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ปูนนะครับ ให้มันเหมาะก็มีผลนะครับ ดีกว่าไปตะบี้ตะบันใส่ทุกยี่ห้อเลย โดโลไมต์ ภูไม้ ยิปซัม ถุงเงินถุงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทำให้แบบมันสิ้นเปลืองเรื่องของงบประมาณแล้วก็ต้นทุนการผลิตเพิ่มไปอีก เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้ส่วนผสมหรือสูตรหมักของผมนะมันถึงไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ แล้วก็เรื่องปุ๋ยเคมีอีก อ้าว ทำไมผมไม่ใส่ อ่ะปุ๋ยเคมีนะครับ ปกติ ถ้าใส่ฤดูนี้ก็จะเป็นสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือยูเรียนั่นแหละ จากมันสองตันก็จะใส่อยู่แค่ ศูนย์จุดห้า กิโลนะครับ ศูนย์จุดห้า กิโล เพื่ออะไรนะครับ เพื่อช่วยปรับเรื่องค่าไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องความร้อนนะครับ ไนโตรเจนมีส่วนช่วยในการเดินเส้นใยเจริญเส้นใยในโรงเรือนได้ดีนะครับ ทำให้เส้นใยหาอาหารได้ดี แต่ปุ๋ยหรือเคมีต่างๆไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลที่จะทำให้เห็ดดอกใหญ่ดอกโตหรือออกดกนะครับ แต่มันจะมีผลทางอ้อมก็แค่ว่าช่วยคงสภาพวัสดุเพาะแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องปรับสมดุลนะครับ ในฤดูหนาวได้ดีขึ้นนั่นเองนะสำหรับใครลงผ้าใบนะครับ ก็ควรใส่ไปในฤดูหนาวนะ ก็มันจะช่วยการหาอาหารของเส้นใยในช่วงบ่มใยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะนะทีนี้ต่อไปนะครับ รอบนี้ผมก็ไม่ใส่หรอกนะครับ เพราะว่าอากาศบ้านผมก็ค่อนข้างร้อนแล้วมันเป็นโรงปูนนะครับโรงปูนก็ค่อนข้างอุ่น ก็เส้นใยน่าจะเจริญได้ดีตอนกลางคืนผมก็ไม่ใส่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมจะไม่ใส่นะ เพราะว่าต้องการทำเป็นเกษตรปลอดสารจริงๆนะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะใช้ในรอบนี้ก็จะเป็นลำนะ อันนี้เป็นลำแป้งนะครับ ถุงนี้ยี่สิบกิโล แต่ผมจะใช้แค่สิบกิโลนะครับ ทำไมรอบนี้ถึงใช้ลำมาช่วยนะ อ่า เพราะว่ารอบนี้ที่จะใช้ลำมาช่วยก็คือผมต้องการเพิ่ม อ่า ปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพของวัสดุเพาะให้มันเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ ไนโตร ไนโตรเจนต่ออะไรนี่แหละนะ ผมก็จำไม่ได้ ปรับสภาพไนโตรเจนกับ อะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมนึกออกก่อนนะ <laughs> นะ ให้มัน ให้มันแมทกันนะครับ ให้มันแมทกันขึ้น โอ้ มัน มันหลายอย่างนะ ก็ลืมบ้างนะครับ มีการปรับค่าให้ อ่า มันเสถียรขึ้นนะครับ เพิ่มอาหารไปอีกนิดนึงนะครับ สำหรับกากล้างกองนี้ เพราะว่าก็ค่อนข้างจะใส่หนานะครับ ผมจะใส่ในชั้นค่อนข้างหนาหน่อยนึงแหละนะ สำหรับโรงปูนของเรา ก็มาคอยดูแล้วกันนะครับว่ามันจะออกมาแบบไหนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปหมักกันเลยนะครับ พาไปดูขั้นตอนในการหมักของทางฟาร์มกันนะ ก็ อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ที่สามนะ อันนี้ อี พี ที่สองครับ ก็คงหยุดคลิปไว้ประมาณแปดนาที อ่า รอติดตามการหมักใน อี พี ต่อไปครับ